เมนูแซ่บๆประจำฤดูกาลอีสานบ้านเฮา มื้อนี้พาพี่น้องมากินอ่อมกบนาโตบักใหญ่ ใส่ยอดผักไซ ซดน้ำขมอำลำ ผู้ใดอยากกินนำก็มาแซ่บๆนำกันเด้อ ช่วงนี้ก็ฝนตกดุคักจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงพายุเข้าเนาะ เมื่อคืนลุงเพิ่นไปหาก้านกบนามาอีกแล้วค่ะพี่น้อง มีแต่โตใหญ่ๆเลย มะระขี้นกที่เฮาปลูกไว้หลังบ้านก็กำลังเป็นยอดพอดี เดี๋ยวสิเอามาอ่อมใส่กันกินแซ่บๆเนาะค่ะ แนวกินอีสานบ้านเฮาส่วนมากก็สิใส่ผักบ้านๆเฮานี่ล่ะ มันจั่งสิแซ่บเนาะ กบนามื้อนี้ก็ได้มาหลายโตอยู่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเอามาอ่อมแค่ประมาณ 3-4 โตนี่ล่ะ ที่เหลือเดี๋ยวเฮาสิเอาไว้เฮ็ดป่นกบกินกับต้มหน่อไม้ไล่แซ่บๆจ้า เก็บผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาก็สิเอากบมาสับเป็นต่อนน้อยๆให้มันพอดีกินเนาะ เสร็จแล้วก็เอาพริกหอมแดงข่าตะไคร้มาตำรวมกันพอหยาบๆ ดังไฟข้างหม้อไว้แล้ว เฮาก็จะเอาเครื่องที่เฮาตำไว้มาผัดให้มันหอมได้เลย เสร็จแล้วก็เอาเนื้อกบที่เฮาสับไว้ลงไปผัดรวมกันให้มันหอมได้เลยค่ะ ก็สิเติมตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะ ให้มันหอม ตามด้วยใส่เกลือแล้วก็น้ำปลาแดกนัวๆลงไปจ้า ผัดจนกะว่าเนื้อกบเพิ่นตึงประมาณนี้ก็ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลย เพิ่มความแซ่บโดยการใส่ผงนัวแล้วก็น้ำปลา จ่มแล้วก็จ่มอีกนะคะพี่น้อง เรื่องฝนนี่ ปีนี้จั่งแม่นว่าฝนตกดีค่ะ บางหม่องก็คือตกจนว่าน้ำท่วมเนาะค่ะ อันนี้ก็คือถ่ายคลิปไปนำ ฝนตกไปนำเด้นี่ เอาค่ะ แต่จ่มบัดนี้อ่อมกบเฮาฮอดไสแล้วค่ะพี่น้อง ก็ใส่ลูกโดดข้าวคั่วลงไป ผักอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้ในอ่อมกบก็คือผักกะแยงนาเนาะค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมแล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ดีเลย ผู้ใดอยากกินนำก็ฟ้าวไพติบข้าวเหนียวใหญ่ๆมากินนำกันแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินอ่อมกบนาค่ะพี่น้องค่ะ อ่อมกบนาแบบอีสานบ้านเฮา อ่อมกบนาใส่ผักยอดผักไซค่ะพี่น้อง ใส่ผักกะแยงนาหอมๆ เบิ่งพุ้นน่ะ กบนาโตบักใหญ่ค่ะพี่น้อง น้องเพิ่นเบิ่ง เฮ็ดมาแบบฮ้อนๆ นี่เบิ่ง หอมผักกะแยงนาแฮง ใส่ยอดผักไซปลูกหลังบ้าน เป็นกบนาลุงเพิ่นไปก้านมาค่ะพี่น้องค่ะ กบนา ว่าแต่ดุไปหาพี่น้อง กบนาบักหลายอยู่บ้านหนู ปาดแซ่บคัก มา กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ พ่อกับแม่กินก่อนทางใต้แล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ มา หยับใส่ก่อน ส่วนสิได้กินค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่งสิได้กินข้าวละมื้อนี้ นี่ละคาบแรก จ้ำก่อนเลย ปาด ผักไซ แซ่บแฮง มาเด้อจ้ะ โอ้ย ขาโต้ย ขาโต้ยกบ ป๊าด แซ่บบ่ตั๋ว แซ่บอีหลี สุดยอด ขาโตยกบนะ มื้อนี้กินกบนาแบบบ่ลอกหนังเด้อค่ะ หาลางเทื่อก็กินแบบลอกหนัง แล้วแต่อารมณ์ ผักไซ ยอดผักไซขมอำลำ อุ้ย ยังฮ้อนอยู่ รอบนี้บ่เหนียว เนื้อแน่น กำลังพอดีแซ่บ เนื้อบ่เหนียว ฝนตกเบิดมื้อ เพิ่งสิเซาตก สะออนบ่พี่น้อง ขาโตยแบบบักใหญ่ เผ็ดอยู่เด้อ มันแก่แล้ว แซ่บ ได้แยงหนึ่งพุ้นเด้อ จ่งไว้อันป่นนำ เข้าบ่เข้าบ่รู้ <laughs> ผักแมก เห็นมันงาม ก็เลยเอามากิน กินได้เบิดแล้วล่ะ คือชื่อว่าผัก หน้าขึ้นเหลื่อมแต่บัดนี้ แซ่บ บ่คาวเด้อค่ะ ใส่ผักกะแยงนาแล้วหอมหอมพี่น้อง บ่มีคาว แซ่บ ใส่สด กบนาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นกบเลี้ยงเด้ออันนี้ กบนามันจะแซ่บ เมนูแซ่บๆ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง วิธีทำง่ายๆ ไว้ต้นคลิปคือเก่า เบิ่งขาโตยตัวนี้นะ ขาโตยได้เนี่ย เนื้อแบบยังแน่น ขมพอดีแซ่บ เฮ็ดแต่เบิดสี่ตัว เหลือบักหลาย พ่อกับแม่กินทางใต้ แบ่งให้เพิ่นนำ เนื้อ แบบ ซดเอา ซดเอาเท่าไหร่ เอาพี่น้อง ลืม อ่อมกบนา ใส่ยอดผักไซ ใส่ผักกะแยงนาหอมๆ อันนี้บ่ได้ถิ่ม แซ่บแซ่บ หอม เอาค่ะพี่น้องคะ แซ่บหลายเมนูมื้อนี้ เมนูอีสานบ้านเฮา ได้กบนาโตบักใหญ่กินกับข้าวเหนียว แซ่บหลายค่ะ อิ่มแล้วค่ะบัดนี้พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อิ่มแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ